What will we have? Believe the time is ours forever, and I always be here. Believe it till the end. I won't go away and won't say it.
โอเค สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการที่มีชื่อว่า Head Sick นะครับผม โอเคนะฮะ คลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสอนโหลดเกมเหมือนเดิม เช่นเคยนะครับ แต่เป็นเกมที่มีชื่อว่า Stranded Deep นะครับผม ก็เป็นเกมที่เก่ามากแล้วเหมือนกันนะครับโหมีมานานมากแล้วแหละ แต่ว่าที่ผมมาดาวน์โหลดนี้ก็ไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับ ว่าทำไมถึงเพิ่งมาดาวน์โหลดอะไรตอนนี้มาสอนดาวน์โหลดอะไรตอนนี้มันมีมาประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ทุยนานเกินไปนะ อ่า ก็เป็นเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ย ทางทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาได้อัปเดตมาเรื่อยๆ อัปเดต patch มาเรื่อยๆนะครับ ก็คือตอนแรกมันจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้มันมีมาถึงเวอร์ชั่นของ ศูนย์จุดสิบ แล้วอะเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบ แล้วอะซึ่งตัวเกมที่ผมไปดูที่ฝรั่งเขาเล่นกันมันสุดยอดอะมันน่าเล่น แล้วก็ Survival สุดๆ มากๆเลยนะครับผม อ่าโอเค เข้าเรื่องเลย ก่อนอื่นนะครับ คุณก็ต้องมี โปรแกรม Utorrent นะครับ นี่ตัวนี้เลย เดี๋ยวสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันเอ่อดาวน์โหลดยังไง ผมจะแปะวิงเอ้ยแปะวิงทุยแปะลิงก์นะครับ ที่ผมสอนโหลดไว้ แปะลิงก์ที่ผมสอนโหลดไว้นะครับ ตัว Utorrent เนี่ยเอาไว้ข้างล่างคลิปแล้วกัน ก็คลิกเข้าไปดูก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ โอเค สมมติว่ามีแล้วนะครับ ก็ทำตามผมเลยนะครับ ก็ไปที่ลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวผมจะให้ไว้นะครับ ลิงก์ตัวเกมนะครับ ก็คือลิงก์นี้นั่นเอง Stranded Deep เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ x แปดหก ลบ A L I สองหนึ่งสามนะครับอ่านให้หมดนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรไม่รู้สักอย่างแหละ อ่า นี่นะครับ โปรแกรมภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไซส์ สองร้อยแปดสิบสองจุดสามเก้า เอ็ม บี นะครับ ไม่เยอะนะฮะ ไม่เยอะ นี่ครับ ภาพสุดยอด ผมบอกเลยว่าสุดยอดสวยงามจริงๆ มันแบบ มันสวยกว่าเดิมอ่ะ มันสวยกว่าเดิมแล้วก็ข้าวของอะไรนี่แบบ เหมือน เหมือน ผมคิดว่ามันเหมือนแบบ engine ตัวใหม่อ่ะ แล้วก็ให้คุณมากดที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ Magnet Link ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดนะครับ อ่า คลิกไปหนึ่งที และมันก็จะเด้งขึ้นไฟล์ Utorrent นะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับ ก็ให้คุณมาที่ for f ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการเลือกที่ติดตั้งนะฮะ ว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะครับ โอเค ส่วนตัวผมขอเอาไว้ได้ดีแล้วกัน สักแป๊บ แล้วก็กด select folder นะครับ พอคุณเลือกเสร็จแล้วนะฮะไฟล์ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีไฟล์ของ WinRAR นะครับ แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เอ็ม บี เอามาเพื่อ เอามาทำไม แต่ก็ไปปล่อยไปครับ อย่า ไอ ไอตรงนี้อย่าไปติ๊กของมันนะครับ อย่าไปติ๊กออกนะครับ ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วเสร็จแล้วก็กดตกลงตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดนะครับผม แล้วมันก็จะดาวน์โหลดของมันไปนะครับ อ่านะผมพอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นว่ากำลัง seed แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้คุณกดคลิกขวานะครับ แล้วก็กดหยุดไปนะฮะ ปาบไปทีนึงอ่ามันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ แล้วก็ให้คุณเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ติดตั้งนะครับ ที่เลือกติดตั้งไว้แต่ก่อนนี้นะครับ โอเค ผมเอาไว้ได้เกมของผม นี่ นี่ครับ มันก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะฮะ ไฟล์แบบนี้เลย stranded deep version ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แบบนี้เลย พอมาถึงหน้านี้แล้วครับ ก็ให้คุณกดคลิกขวานะครับ เพื่อที่จะแตกไฟล์นะฮะ <coughs> แล้วก็แยกไฟล์ไปที่ stranded deep ตรงนี้ครับ อันสุดท้าย ตรงขั้นตอนนี้ก็ไม่นานมากครับ รอไปนะครับ เดี๋ยวฟังเพลงไปชิลๆนะครับอ่านะผมพอมันแตกไฟล์เสร็จมันก็จะได้นี่เลยตัวแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกไปเลย แล้วก็อันแรกครับ อ่า แล้วมันก็จะได้เอ่อโปรแกรมแบบนี้มานะครับ ทั้งหมดแบบนี้เลย และทีนี้เราก็เข้าเล่นได้ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเพื่อเข้าเล่นได้เลยตามปกตินะครับ แต่ว่ามันจะไม่ขึ้นที่เดสก์ท็อปให้เรานะ เพราะว่าไอ้ที่เราทำเมื่อกี้มันคือการ install ไปแล้วอะคือการ set up ตัวเกมไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่อยากให้มันเข้าเล่นง่ายๆอ่าอยากให้มันเข้าเล่นง่ายๆ เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บดับเบิลคลิกที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วก็เข้าเล่นได้เลยนี่ กดตัวนี้เลยครับ คลิกขวานะแล้วก็ send to desktop อ่า แล้วก็ อ่า ไป ก็จะได้แบบนี้มานะครับ เดี๋ยวเอา shortcut ออกนะครับ ปับปับ stranded deep เวอร์ชันจุดหนึ่งศูนย์โอเควิ deep หาย แป๊บนึงครับ deep หาย standard เฉยอ่า โอเค stranded deep เวอร์ชันศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ โอเค แค่นี้ครับ คุณก็จะสามารถมีเกม stranded deep เวอร์ชันศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ไว้เล่นตามสบายใจแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรก็เม้นไว้ด้านล่างได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปตอบปัญหานั้นโดยเร่งด่วนนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม Goodbye ลา